ในคลิปนี้เราไปดูงานออกแบบหัวทองคำสวยๆกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าท่านนี้ของซ้อนะคะ มากี่ทีกี่ทีก็จะชอบนำวัตถุมงคลอะไรมาให้ซ้อออกแบบแบบอิสระได้เลย ก็เปลี่ยนสายทองแล้วก็อยากจะได้ตัวล็อกด้วยลูกค้าให้โจทย์แค่นี้เลยค่ะสามอย่าง เหลือคือออกแบบได้เลยนะคะ ฝังเพชรแท้ตามใจซ้อเลยนี่ซ้อกำลังจะเลือกสายทองนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ทองแบบเดิมๆลูกค้าก็เคยมีแล้วนะคะ กึ่งกำไลก็เคยทำแล้ว เลยเลือกสายทองที่สั่งทำพิเศษมา ให้เข้ากับหัวทองคำของลูกค้าแบบนี้ค่ะ ก็ออกแบบหัวทองคำใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้กำลังคัดเพชรอยู่ค่ะ ว่าเราจะใช้ใช้เพชรเท่าไหร่บ้าง หัวทองคำชิ้นนี้นะ ซ้อจะผสมผสานระหว่างเพชรแบบห้าตังสามตังแล้วก็สองตังผมผสานกันให้มันอยู่ในเส้นเดียวกันเลยค่ะ ให้ดูมิติที่หลากหลาย แล้วก็ดูสวยงามแปลกตา บอกว่าลูกค้าเลี่ยมมาหลายเส้นมากๆแล้วนะคะ รอบนี้เลยต้องจัดอะไรที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างจากเดิมค่ะ ซอกะว่าเม็ดตรงกลางตรงนี้เราจะใช้แบบห้าตังสองเม็ดให้ดูเด่นๆ ตรงมุมอาจจะเป็นสักสามตังแล้วก็รอบๆก็เป็นสักสองตังค่ะ ความประกายของเพชรเบลเยียมคัดนั้นนะคะ ซอก็มีให้เลือกหลายเกรดระหว่างเกรดเก้าสิบแปดกับเกรดน้ำร้อยค่ะ แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านเลยนะคะสำหรับคนที่เล่นหัวทองคำหรือว่าหัวเงินที่เป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นองค์ที่ตัวเองรักมากๆ ก็จะเลือกฝังเพชรแท้ไปเลยค่ะ ราคาค่าฝังหรือว่าราคาตัวเพชรปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ เอาลองดูงานหัวทองคำที่ซ้อออกแบบสิสวยไหมคะ character ของลูกค้าของซ้อคนนี้นะคะ บางทีก็เป็นสาวหวาน บางวันก็อยากจะเป็นสาวเปรี้ยว บางวันก็อยากจะเป็นสาวแบบกระฉับกระเฉง จริงๆแล้วลูกค้าของซ้อท่านเนี้ยเป็น working woman ตัวจริงเลยค่ะ นอกจากนี้หน้าร้านนะ มี pattern อื่นๆ อีกมากมายที่ให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกแบบที่หน้าร้านกันนะคะการขึ้นตัวเรือนของซ้อเนี่ยก็จะต้องผ่านขั้นตอนในการคัดสรรและออกแบบโดยทีมงานของซ้อทีมช่างของเราด้วยกันค่ะ มีหัวเลสสวยๆมาให้ซ้อออกแบบได้นะ